สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มาไหว้นะครับ ลูกนิมิตที่วัดนาคปกนะครับ ซึ่งลูกนิมิตนี้นะครับ สามารถทำให้เราแคล้วคลาดจากอุปสรรคนะครับทำให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่นนะครับ แล้วเกิดณเมตตาในชีวิตด้วยนะครับ ก็ เราก็มาเริ่มขั้นตอนดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็ ขออนุญาตหยอดเหรียญก่อนนะครับ แป๊บนึงนะโอเคหยอดเหรียญก่อน แล้วก็เอาหน้าผากแตะตรงนี้นะครับ โอเค ขอให้ลูกนะครับ ราบรื่นไร้อุปสรรคนะครับ แล้วขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ support อาจารย์นะครับ จงราบรื่นไร้อุปสรรคเช่นเดียวกันนะครับ และขอให้ลูกนะครับ ได้มีส่วนสำคัญนะครับ ในการ ช่วยน้องปีใหม่นะครับ มิสที่เป็นปัจจุบันนะครับ ให้ได้ เป็นมิสอินฟลูเอนสมดังใจน้องปีใหม่ทุกประการนะครับ และหลังน้องปีใหม่มีที่คนสำเร็จคนคนปัจจุบันนะครับสำเร็จจากการมิสควีนแล้วก็ขอให้ลูก ประสบความสำเร็จตามน้องปีใหม่มีที่คุณวันด้วยเถิดนะครับ ขอให้ลูกราบรื่นไร้อุปสรรคนะครับ อย่ามีอะไรมารบกวนข้าพเจ้านะครับ และขอให้ลูกนะครับ มีแต่คำว่าชัยชนะตลอดไปนะครับ เท่าที่แต้มบุญลูกยังเหลือนะครับ สาธุครับ